สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันเช่นเคยกับคุณครูเจ๋งและคุณครูอ้อมค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง วันแม่แห่งชาติ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมของทุกๆปีค่ะ วันแม่แห่งชาติเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของปวงชนชาวไทย เพราะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สัญลักษณ์ของวันแม่ล่ะคะ เด็กๆรู้ไหม คืออะไร สัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิถือว่าเป็นดอกไม้มงคลที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดอกมะลิมีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปได้ไกล และหอมได้นานด้วย เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลายค่ะ สำหรับพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีดังนี้ค่ะ ดูแลทุกสุขของประชาชน และเสด็จเยี่ยมราษฎรเป็นต้น กิจกรรมที่จัดในวันแม่ล่ะคะ มีอะไรบ้าง คือการไหว้แม่หรือการกราบแม่นั่นเอง ลูกๆจะนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยดอกมะลิมากราบไหว้แม่ เพื่อแสดงถึงความรักที่มีต่อแม่ การตอบแทนพระคุณของมารดาด้วยการแสดงออกถึงความรัก ความกตัญญูกตเวที และขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ บทบาทหน้าที่ของแม่ล่ะ มีอะไรบ้าง แม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูก และแม่ยังอบรมเลี้ยงดูลูกๆทุกคนให้ลูกๆเป็นลูกที่ดี แม่เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะ การปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีต่อพ่อและแม่ เด็กๆต้องทำอย่างไรคะ เด็กๆต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ และช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ทำงานบ้าน แบ่งเบาภาระงานบ้านของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะเด็กๆ